ก็คือว่าเขาก็ยอมรับหมดเนี่ยแชทเชิดอะไรต่างๆจริงคุยจริง พาจริงอะไรต่างๆขึ้นรถจริง นะครับนะฮะ นะครับและทุกอย่างก็ข้อเท็จจริงก็จะคล้ายๆกัน นะผมจะแยกออกเป็น2ประเด็น นะครับ ทนายดังในฐานะผู้ต้องหาเนี่ย เขาแถลงข่าววันนี้คือยอมรับว่ามีการ นะครับกอดการจูบการหอมจริง นะกอด จูบหอม นะ น้องผู้หญิงอายุ18จริงอันนี้ข้อแรกก็เพราะฉะนั้นข้อเท็จจริงมันยุติแล้ว นะครับตามหลักกฎหมายเนี่ยเมื่อข้อเท็จจริงยุติแล้วก็ไม่ต้องอาศัยพยานหลักฐานก็ว่าเพราะว่าทางผู้ต้องหารับสารภาพแล้ว นะครับนี่คือประเด็นแรกนะครับคือยอมรับว่ากอดจูบหอมจริง แต่ไม่ได้มีอะไรเกินเลยกว่า นะที่เป็นข่าวเช่น จับขาจับอวัยวะเพศจับหน้าอก หรือว่า อะไรจูบเจิบอะไรต่างๆอะไรที่มากกว่านี้ นะปฏิเสธ ว่าไม่เป็นความจริงก็คือความจริงก็มีอยู่ประมาณแค่นี้ นะครับอันนี้ก็คือข้อแรกก็คือนะครับนะข้อแรกก็คือยอมรับประมาณนี้ นะครับซึ่งภาษากฎหมายการไปกอด นะครับผู้หญิงคนอื่นไปจูบไปหอม นะหลักกฎหมายก็คือการกระทำที่ไม่เหมาะสมทางเพศมันก็คือการกระทำอนาจาร อันนี้ว่ากันตามหลักกฎหมายนะมันคือการกระทำอนาจารแล้วนะคำให้สัมภาษณ์ของทนายดังเนี่ยคือการกระทำอนาจาร นะครับ นะก็ยอมรับว่ามีการกระทำอนาจารในรถ นะครับนะอันนี้ก็คือนะครับประเด็นแรกนะส่วนประเด็นที่สองเกี่ยวกับเรื่อง มีการขัดขืนหรือไม่เท่าที่ผมฟังนะถ้าผมฟังไม่ผิดนะเขารู้สึกว่าเขาจะพูดทำนองว่านะครับที่ผมจดมา นะครับว่าไม่ได้มีการขัดขืน นะครับนะไม่มีการขัดขืนก็เท่ากับว่าถ้าแปลแล้วก็เป็นไง แปลแล้วก็คือว่าสมยอม นะครับนะฮะประมาณนี้แหละ นะก็คือว่าก็ลักษณะสมยอม นะครับพออายุเกิน18แล้วเนี่ยความยินยอมก็ไม่เป็นละเมิดไม่เป็นความผิด นะเท่าที่ผมฟังมาก็มี2ประเด็นนี้สำคัญก็คือประเด็นที่2นี่ก็คือว่าไม่ได้ขัดขืน นะครับเมื่อไม่ได้ขัดขืนก็ คือการสมยอม นะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเอา2ข้อมาประกอบกันก็เท่ากับว่า ทนายดังซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิด นะถ้าพูดภาษากฎหมายก็ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำความผิดหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งการกระทำของเขาไม่เป็นความผิด เพราะว่ามันจะเป็นความผิดต่อเมื่อ อะไรครับ มันจะเป็นความผิดต่อเมื่อ การกระทำเนี่ยกระทำอนาจารต่อหญิงอื่น นะครับมันจะต้องมีการใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่า เขาไม่ได้สมัครใจไม่ได้ยอมนะครับนะเข้าใจนะคือฟังไปแล้วเหมือน กับรับสาภาพไม่ใช่นะ เขายอมรับว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง นะครับนะยอมรับว่ามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะครับเดี๋ยวผมหาตัวบทนะเดี๋ยวเราไปดูมาตรา278นะอ่านไปด้วยอะไรด้วยจะให้ความรู้กับประชาชนนะ ผู้ใดกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า15โดยขู่เข็นก็คือบังคับเนี่ยใช้กำลัง ประทุษร้ายปลุกปั้ม นะโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้หรือโดยทำให้บุคคลนั้นเข้าใจผิด ว่าตนเป็นบุคคลอื่นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีและโทษปรับ นะครับเพราะฉะนั้นการกระทำของทนายดังเนี่ย เขาต่อสู้ว่าเขาไม่ได้ขู่เข็น นะครับเพราะผู้เสียหายไม่ได้ขัดขืน นะครับถ้าเขาต่อสู้อย่างนี้ก็เท่ากับว่าการกระทำ ของทนายดังไม่เป็นความผิดเลย นะครับที่ผมฟังแถลงข่าวในฐานะที่เป็นนักกฎหมายมาเนี่ย นะครับนะก็ นะครับมีประสบการณ์มาพอสมควรในการกระทำคดีทางเพศเท่ากับว่าแถลงข่าววันนี้เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้กระทำความผิด ยอมรับว่ามีการกระทำแต่การกระทำของเขาไม่เป็นความผิด ชัดเจนไหมครับ สาระสำคัญมีแค่นี้ครับในการแถลงข่าวของทนายคนดัง มีแค่นี้มีการกระทำเกิดขึ้นจริง นะครับไม่รู้ว่าผีหาซาตานอะไรเข้าสิงนะเขาพูดนะอันนี้คือข้อความที่ให้สัมภาษณ์นะไม่รู้ว่าผีหาซาตานอะไรเข้าสิง นะเขาก็บอกว่าตอนนั้นนะมีผีสิง ผีหาซาตานเข้าสิงเขาเลยไปทำการ นะครับอะไรกอด หอมแก้มจูบอะไรประมาณนี้แหละที่เขาพูดเนี่ยผมเนี่ยหอมกอดจริง สองรอบนะถ้าผมฟังไม่ผิดนะสองรอบนะเพราะว่าผีหาซาตานเข้าสิง เหมือนเขากำลังจะต่อสู้ว่า ไอการที่เขาไปกอดไปหอมเนี่ยเพราะว่าผีหาซาตานเข้าสิง นะครับเนี่ยทำนองนั้นเนี่ย นะครับหรือขาดเจตนาหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมเขาพูดแบบนั้นนะครับเขาพูดประมาณเนี้ย นะครับนี่คือสิ่งที่สรุปที่ได้จากการให้สัมภาษณ์เขา นะก็เท่ากับว่าเขายอมรับมีการกระทำเกิดขึ้นแค่นั้นไอ้ที่บอกไปจับอวัยวะเพศจับขากอดแล้วก็มีจับหน้าอก นะ อะไร หรืออะไรที่มากกว่านี้ นะจูบเจออะไรต่างๆมากกว่านี้เขาไม่ยอมรับแต่ยอมรับว่ากระทำแค่นั้นแต่กระทำไปเพราะผีหาซาตานเข้าสิง ชัดเจนนะ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ให้สัมภาษณ์นะเพราะฉะนั้นเขาให้การปฏิเสธ นะครับดังนั้นฝ่ายผู้เสียหายก็ต้องไปหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์ว่า นะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นที่มีการกระทำอนาจารกับผู้เสียหายเนี่ย ผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้กระทำอนาจารและ อยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ นะทางผู้เสียหายก็มีหน้าที่ไปพิสูจน์เพราะว่ามันเป็นระบบกล่าวหานะต้องไปพิสูจน์ว่าขณะนั้นผู้เสียหายอยู่ในรถเนี่ยอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ นะเพราะมันอยู่2 ต่อ 2อยู่ในรถเบนซ์ของท่านทนายดัง นะครับ นะไม่กล้าร้องหรืออะไรต่างๆอะไรยังไงตัวใหญ่กว่าหรือยังไงก็แล้วแต่ นะ นะครับนะอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ประตูล็อกอะไรก็ว่าไป นะท่านทนายที่แถลงข่าวท่านก็บอกว่าเอ้ยรถของเขาถ้าอยากลงจากรถก็ลงได้เลยอะไรก็ว่าไปเราก็ไม่ทราบ นะครับก็ต้องไปพิสูจน์ พยานหลักฐานกันต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นพี่เดก็ให้ความรู้เนี่ยประมาณนี้ที่เขาแถลงข่าวสรุปนะว่าเขาไม่ได้รับสารภาพ นะครับนะไม่มีการขัดขืน และประเด็นต่อมาก็คือว่า นะทนายที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็บอกว่า ก็เหตุเกิดตั้งนานแล้วทำไมไม่แจ้งความล่ะตั้งแต่เดือนกันยาแล้วเนี่ย ปล่อยมาจนถึงเดือนธันวาอะไรต่างเนี่ยทำไมไม่แจ้งความถ้าไม่อยากได้เงินจากเขาเนี่ยนะครับทำไมไม่แจ้งความมันดูมีพิรุธนะผมสรุปให้มันมีพิรุธน่าจะไปแจ้งความนะ ถ้าคิดว่าลูกโดนกระทำเนี่ยโดน ล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยผมสรุปให้ฟังก็น่าจะไปแจ้งความแต่ทำไมไม่แจ้งความตั้งแต่กันยานะถ้าฟังไม่ผิดเนี่ยประมาณนี้แหละ นะครับเขาไล่มาเนี่ยตั้งแต่อะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ12 8 กันยา12 กันยา แล้วก็มาเดือนมกราก็เริ่มตั้งแต่อะไรเนี่ย9 เดือน 1 12 เดือน 1 16 เดือน 1 25 เดือน 1 26 เดือนอะไรตัวว่าไป ก็หมายถึงว่า นะครับไม่แจ้งความก็เลยดูมีพิรุธ นะครับนะก็คือพูดง่ายก็เหมือนกับว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะมีการ เขาเรียกอะไรบังคับขู่เข็นไหมหรือสมยอมทำไมไม่แจ้งความ ภายใน3 เดือนหรือไม่แจ้งความในทันทีถ้าเกิดว่า ลูกสาวตัวเองถูกล่วงละเมิดทางเพศนะอันนี้ก็คือที่เขาแถลงข่าวก็สรุปประมาณนี้ นะครับแล้วต่อมาก็คือมีการเรียกเงิน นะครับมีการเรียกเงินเขาก็อ้างว่ามีบุคคล นะครับอะไรชื่อแจงชื่อแจ๊กอะไรเนี่ยนะแจงอะไรเนี่ยนะแล้วก็มี อาจารย์จตุรงค์มีใครตะใครไปเรียกเงิน2 ครั้ง นะครับแล้วก็มีการเรียกเงิน5 ล้าน10 ล้านอะไรต่างๆเหล่านี้ นะถ้าไม่มีเงินก็ไม่ต้องคุยไม่มี5 ล้านไม่มี10 ล้านก็ไม่ต้องคุยอะไรทำนองเนี้ยเขาก็บอกว่า มันเป็นการเรียกเงินจำนวนมาก นะครับนะครับมีการเรียกเงินจำนวนมากแต่เขาไม่ได้บอกว่ามีการตบทรัพย์รีดทรัพย์กรรโชกทรัพย์หรือแบล็กเมลอะไรเขาไม่ได้ว่าแต่เขาบอกมีการเรียกเงินจำนวนสูงนะ5 ล้าน10 ล้านอะไรทำนองเนี้ยไม่มีเงินก็ไม่ต้องคุยกันอะไรทำนองนี้ นะครับอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเรื่องเท็จอะไรต่างๆก็ต้องไปนั่ง พิสูจน์กันต่อไปอันนี้ก็ประเด็นนะครับ ซึ่งการเรียกเงินเนี่ย ผมจะขออนุญาตกราบเรียนนะฮะถ้าสมมติมีการกระทำความผิดจริงไปกระทำอนาจารลูกเขาจริงไปล่วงเกินไปอะไรต่างๆการเรียกเงินเรียกทรัพย์เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติ นะแต่ถ้ามันไม่มีการกระทำความผิดแล้วไปเรียกเงินเรียกทรัพย์อันนี้มันก็อาจจะกลายเป็นเรื่องของการกรรโชก นะครับหรือการรีดเอาทรัพย์หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ข้อที่จริงเราก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย นะก็คือสรุปก็ประมาณนี้มีการเรียกเงินจำนวนสูง นะก็นะครับว่ามีคนกลางสองชุด ชุดแรกชื่อแจงชื่ออะไรนะชุดต่อมาก็ จตุรงค์อะไรนะครับสองชุดนี่นะครับก็เรียก มีการพูดถึงค่าเสียหายเอางี้แล้วกันนะประมาณนี้ นะครับเข้าใจนะเนี่ยประมาณนี้ นะครับนะก็เป็นเรื่องของการนี้ ว่ามีการเรียกค่าเสียหายแล้วก็มีการ นะครับข่มขู่โพสต์รูปตัวเขาครอบครัว ทำให้เขาเกิดความกลัวอะไรว่ากันไปอันนั้นไม่ค่อยมีสาระ และสุดท้ายเขาก็ ขอโทษเสียใจขอโทษเสียใจนะครับนะก็คือสิ่งที่เขาก็คือขอโทษกับการกระทำที่ผ่านไป นะครับขอโทษลูกเมียตัวเอง ขอโทษสังคมขอโทษครอบครัวของเด็ก นะครับ นะครับอายุ18เป็นการขอโทษขอโพยนะครับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องที่ว่ามีอัยการมาเกี่ยวข้องได้เขาบอกเป็นอัยการรุ่นน้อง ช่วยโทรไปคุยกับพ่อหน่อยนะครับเผื่อจะมีทางตกลงกันได้เพราะความกลัว ตอนหลังๆนี่ก็กลัวไปหมดเพราะคู่กรณีก็บอกว่า นะครับมีเรื่องแบบนี้ยังไปหน้าละลื่นไปออกทีวีออกโหนกระแสออกอะไรต่างๆนะก็ ต้องการให้เขายุติบทบาท นะเพราะฉะนั้น ประเด็นต่างๆก็จะประมาณนี้ นะครับที่ผมฟังเขาให้สัมภาษณ์นะ นะครับประมาณนี้แหละ นะครับเรื่องดราม่าเรื่องนี้ก็ประมาณนี้ เข้าใจนะ